ตัวนี้คือ ไส้แผงทำความร้อนของ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แต่ผมจะมาผ่าดูข้างในว่ามันเป็นลักษณะยังไง ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับข้างในลักษณะเป็น ทองแดงแล้วก็มีไส้ ข้างในนะครับบางตัวก็ไม่มี แผงทำความร้อนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ไส้ทำความร้อนนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผ่ามาแล้ว